รักครับ จากวิศวกรซอฟต์แวร์นะครับ ปกตินี่ใส่แว่นหนาเต๋อครับ
และเป็นฝ่ายเดินบุกเข้าหาลมณีด้วยครับ นี่เธอประเภทขุนเข่าครับขุนเข่าคีบล็อกครับ ล็อกได้จับได้นี่ตีสะบัดจริงๆครับมาร์กาเร็ตวานเนกหรือว่าแม็กกี้วานเนก
เออเธอเคยบอกฮะสายตาสั้นครับเพราะฉะนั้นต้องเข้าสู่ระยะประชิดครับถ้าจับได้นี่เข้าทางของเธอแน่ครับ
โอ้ย
โอ้ยเธอต้องระวังโรมานีครับ
โอ้ดักสวยครับลูกนี้ โรมานีนี่ก็ไม่แน่นะครับแหมโดนบี้โดนบทหนักๆนี่เรี่ยวแรงอาจจะหมดไปได้ แข้งขวาดีครับได้แล้วก็ออก
คือจังหวะฝีมือเนี่ยโรมานีไม่เป็นรองแน่ครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือเรี่ยวแรงนี่แหละครับ ขยับยังต่อยไม่ถึงครับมาร์กาเร็ตโดนทีบีอาจจับได้ครับตีได้ไหม แหมยังกันได้อยู่ครับโรมานี
โอ้แกยกยังกระเดินพาเหรดครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับมาร์กาเร็ตวานเนก แต่ขวาคอครับโรมานีต้องหนีให้ทันนะครับ
อ่ะเอา
นี่ดึงจังหวะต่อยสวย
อ่ะ อ่ะ ยังรัดในตำแหน่งที่ได้เปรียบครับโรมานีมาร์กาเร็ตยังตีไม่ได้ครับ โอ้แต่แก พยายามจริงๆครับ คือตำแหน่งองศาในการตีเนี่ยไม่ได้แต่เธอก็จะพยายามยกตีเข่าให้ได้ครับ
เขาเรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเลยครับ ต่อยซ้ายมาดีครับเข้ามาโอ้โหอยู่ในระยะหมัดโรมานีเจอสิครับ
เจอ
แต่บอกเธอบอกสนบอกยั่นครับขอให้รวบคอได้ครับตีไว้ก่อน
โอ้
จะโดนเท่าไหร่ก็ไม่ว่าครับ
โอ้สิ่งที่น่าห่วงต่อไปสำหรับโรมานีครับก็คือพละกำลังครับเป่าปากแล้วครับตอนนี้ครับ
นี่ผ่านไปแค่สองนาทีนะครับ
โอ้มาร์กาเร็ตนี่แกบี้หนักจริงครับเอา
โอ้ นี่แต่อาวุธยังดีนะครับโรมานี
เอาแล้วครับถึงตัวอีกแล้วครับ
อืมลูกป้ายลูกขวานี่ทำได้ดีเลยครับไมกี้วานเนก
เจอแข้งโอ้โห
แข้งขวา
โอ้อาวุธเนี่ยครับดักออกสวยครับโรมานีครับ หมัดยังไม่ถึงครับแม็กกี้อ่ะแข้งซ้ายได้ครับ
โอ้โหเจอแข้งซ้ายครับโอ้โหลูก้นี้ไต่ขวาดีครับ
โอ ย
เดี๋ยวได้แล้วก็ถ้ากอดนี่ต้องรัดให้อย่าให้มีองศาให้แม็กกี้วานเนกตีได้นะครับ ต้องรัดให้แน่นที
มาร์กาเร็ตนี่แทบจะกระโดดคว้าคอโรมานีครับดันดันคว้าตีอ่ะอยู่ที่โรมานีแล้วล่ะครับ อ่ะยังตั้งกำแพงขวางได้ครับ ศอกอีก
อืมแรงตีสวยครับโรมานีบิดไปบิดมา โอ้โหแต่ระวังครับไปเข้าทางของแม็กกี้วานเนกครับ
อืม ไม่รู้ว่าแม็กกี้จับได้ตีแหลกครับโดนไม่โดนไม่รู้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่มันจะได้ผลก็คือเรี่ยวแรงและพละกำลังของโรมานีนั่นแหละครับ
นี่ครับดันมาติดเชือกตีโอ้โหติดเชือกแล้วตีแหลกเลยครับ โอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาตามจังหวะเลยครับโรมานีโดนเยอะๆจะเอายังไง กรรมการแยกออกมาครับ ท่านหนีไม่ออกลำบากครับเจอหมัดซ้ายเข้าไปรวบตี แม่นยำแล้วก็แรงขึ้นครับ เข่าของแม็กกี้วานเนก
โอ้โรมานีทำได้แค่ตั้งกำแพงขวางแล้วเหรอครับ อ้าวหวดแข้งสกัดอยู่ไหม
โอ้โห เอายังไงดีครับ คือลงทุนยอมให้โดนเตะเลยครับแม็กกี้วานเนกถึงตัวก็ตีเลยครับ
โอ้เป่าปากปูดปูดนะครับโรมานีครับอ่ะ
อื
อ๋อยังมีเหลี่ยมครับโรมานีครับ
ม อันนี้ลูกประสบการณ์ครับ
โอ้ยแข้งขวาเจอมาสวนอาพลิกบิดไปครับโอ้ทำได้ดีครับจังหวะนี้ครับโรมานี
โอ้แข้งขวาก็ไม่ได้เบานะครับโรมานีเตะแต่ละทีนี่เลยครับ แต่ว่าแม็กกี้วันหนึ่งนี่ลงทุนครับ เอาชายโครงรับเพื่อที่จะไปรัดคอครับ นี่จะหนีครับหนีไม่ทันเจอรัดมาแต่ว่ายังไม่มีจังหวะตีครับ โอ้โห ให้เดินห้ายกก็ดูทรงน่าจะเดินได้นะครับมาร์กาเร็ตวานนิก ตั้งกำแพงขวางยังไงครับ กดลงมาโอ้โหบิดลงมาทีปลิวเลยครับ ไปต่อครับแข้งขวา
โอ้โห แกพยายามจริงๆ <laughs> แม็กกี้วานเนกครับ โอ้ส่วนโรมานีนี่โอ้โหชักจะเริ่มอ่อนแล้วล่ะครับ ดูครับกดคอลงแล้วนะครับ
ตอนนี้พาเที่ยวทั่วเวทีเลยครับ
อ่ะต้อง
เนี่ยหายใจแรงเลยครับ
โอ้ยโดนอีกแล้วโรมานี อ่ะจังหวะนี้ยังรัดได้เปรียบอยู่ครับแต่แต่ดูแม็กกี้เลยครับ ความพยายามเป็นเลิศจริงๆครับ
เนี่ยแล้วดูเหมือนจะได้ผลซะด้วยครับ เดินครับเครื่องยังร้อนตลอดครับมาร์กาเร็ตวานเนกเจอแข้งขวาครับ พยายามจะวนออกนะครับตอนนี้แรงต้นน้ำยังมีอยู่ครับ
โอ้ยนาทีแรกนี่โรมานียังดักจังหวะได้สวยครับ เอาแล้วครับต้องระวังครับ
โอ้โห ตีอยู่หน้าบ้านโรมานีนี่เลยครับไปไหนจะไปไหน
คือตีเข่าทีเดียวมันอาจจะไม่ได้ถึงกันน็อกได้ครับแต่มันลดทอนพละกำลังไปเรื่อยๆครับ สะสมครับ อ่าครับ หมัดโดนไม่โดนไม่รู้ครับแต่ตามหาคอโรมานีครับมาแล้วครับ กดมา
โอ้โหโดนกดนี่เหนื่อยนะครับเสียแรงครับ ได้แข้งขวาครับได้แล้วกอดครับพอกอดก็ไปเข้าทางสิครับแม็กกี้มาเนก็ตี ดันเข้ามุมครับตี โอ้เข่าขวาอย่างเดียวครับกันซ้ายตีขวากันขวาตีซ้าย
โอ้แต่ถือว่าโรมานียังป้องกันตัวได้ดีอยู่นะครับ ยังผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ โอ้แต่เวลาอีกนาทีกว่าๆเนี่ยครับทีมงานบอกอีกนิดเดียวครับ
อ๋อนิดเดียวก็ครึ่งยกครับอ่ะลงไปอ่า
โอ้ยังอาศัยเหลี่ยมครับโอ้ทีมงานสาวๆครับ
นี่ครับทีมเชียร์นางฟ้าครับเพชรสายฟ้าฟ้าสีทองพลอยมณี รักมวยทั้งนั้นครับ โอ้
หน้า
โหบิดไปบิดมา ป้ายหน้าขวางบิดมาตีตี โอ้โหลมจะจับอะไรครับโรมานีครับ
โอ้คำจมูกแล้วยังไงครับโรมานีครับโอ้โดนหมัดของมาร์กาเร็ตอีก ขดซ้าย้อีกครับเอา
โอ ย
โอ้อาการชักไม่ค่อยดีแล้วครับ โอ้ย ดิ้นไม่ออกหรือไงครับโรมานี
ดิ้นไม่ออกด้วยหมดแรงด้วยนะครับดูครับยืนสะเงาะสะแงะแล้ว
โอ้ยอีกเกือบนาทีนะครับโอ้เวลาเหลือเฟือสำหรับแม็กกี้ครับ เอาแล้วครับ โอ้โห โอ้ยังอาศัยเหลี่ยมพลิกกลับมาอยู่ด้านบนจนได้ครับโรมานีครับโอ้เก๋าจริงครับ โอ้ขณะนี้แม็กกี้นี่ตั้งการ์ดเข้าหาครับ ตี
โอ้
ตีไปเรื่อยครับ
แม่ก็เด้งสู้นะครับโรมานีครับ แต่ว่าน้ำหนักอาวุธนี่มันไม่แรงเลยนะครับตอนนี้
โอ้ยโดนขวาของแม็กกี้อ่ะ หมัดเอายังมีส่วนครับโรมานี
ยี่สิบเก้า แดงครับวันนี้เสมอครับ
โอ้เสมอครับชนะคนละเสียงแล้วก็เสมอหนึ่งเสียงครับโอ้สู้กันได้สนุกสูสีครับ
Draw.
แหมคนหนึ่งก็มีดีคนละแบบแล้วครับวงนอก